สวัสดีค่ะ
ข้าง ข้างบนแฝดพี่ ข้างล่างแฝดน้อง
สองเดือนยี่สิบวันแล้ว วันนี้น้องคว่ำ
นี่น้องคว่ำครั้งแรก
คว่ำเองนะ ปกติต้องช่วยวันนี้ไม่ต้องช่วยนะ
คว่ำเองเลย
ได้น้ำลายด้วยอา อร่อยไหมคะลูกมือพ่อ พัฒนาการน้องตอนนี้ค่ะ หัดคว่ำ กับชอบหาอะไรเข้าปากชอบกินกำปั้นตัวเอง
นั่นนั่นกินนิ้วพ่อไปแล้ว
ดูนิ้วพ่อ อร่อยไหมคะลูก
แซ่บ
วันนี้น้องก็ไปเที่ยวมาอีกแล้ว พ่อแพกแม่พาเที่ยวทุกวันเลย จะได้เก่งๆเขาจ้า อ่า จะเอ จะเอ เป็นไงบ้างลูกจะเอ อ่ายิ้มหน่อยสิ อ้อแอหน่อยสิอ้า ง่วงนอนเหรอคะลูกเหรอ ลูกง่วงเหรอ ยิ้มกับแม่หน่อยเร็วอ่าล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 า อ่ะจับแก้มหน่อยจับแก้มหน่อย แก้มตุยตุยเนี่ย อ่าชาลาเปาเหรอ โอ้ อะหาวแล้วหาวแล้วหาวโอ้ยง่วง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 งั้นนอนนะคะ